สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปคอลเลกชันสกุชี่กันนะคะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปคอลเลกชันสกุชี่เนาะ ก็คือน้องมินไม่ได้สะสมอะไรแบบเยอะแยะ น้องมินไม่ได้ชอบแบบสะสมสกุชี่อะไรเยอะแยะนะ แล้วก็สกุชี่ที่เอามาถ่ายต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมินไม่มีตังค์ซื้อแบบของแท้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ของก๊อปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นสกุชี่แตงโมนะคะ เป็นสกุชี่ผลไม้ชิ้นเดียวที่น้องมินมีด้วยนะ นี่นะคะ slow มากเลยทุกคน
อืม
เสียงอะไร ขอโทษด้วยนะ
โน่น้องกินอะไรโน่นเองเอาออกดิเอาผ้ามาเช็ดขี้มูกให้น้อง
นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชี่ แอล โอ แอล นะคะ เป็นรูปหัวใจคือชิ้นนี้ตำหนิเยอะมาก
อืมไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เป็นมือหนึ่งนะ แต่ว่าตำหนิคือเยอะมาก
ไม่อยู่นิ่งเลย อืมอืม
เนี่ยตำหนิคือ น้องเขาคือแบบตำหนิเยอะมากแล้วก็เนื้อนิ่มสโลเลยนะคะ
ดูเดินไปนู่นอีกแล้ว อืมอืม อืมดูไปแบบมันนั่นนะ เออ
เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ
อืม
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชี่
โน่นมันไปลุยหนังสือเธอแล้วมิ้น อืม
ไปทางนู้น โอ้โหพี่คีนะพี่อุตส่าห์วาดสวยสวยอ่ะ
โอ้ยน้องมันไม่รู้หรอกลูกเธอเก็บของเธอไว้ดี
เอาเอาทุกอย่างพี่คืนมาเลยนะ พี่ไม่ให้เล่นแล้วโมโหแล้ว
อืมไปนู่นอีกแล้วอืม
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอฉี่
อืม อืมอืม
ฉี่
อืมอืม ไปเล่นเองแล้วอืม เออ
โอเคทุกคน <laughs> ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลย ขนมปังนะคะ
ไปหานมกินไปนมอยู่ไหน
ขนมปังนี่เลย
มิ้นมันไปลุยโต๊ะหนังสือเธออีกแล้ว
มีราดซอสช็อกโกแลตด้วยนะ น่ากินไหม <laughs> น่ากินไหม
มิ้นน้องไปแล้ว
แป๊บนึงนะ หนูอยู่ถือมานี้ถือมานี้ โอเคทุกคน ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลย น้องไก่กุ๊กกุ๊กนะคะ นี่ นี่นะคะ น้องไก่กุ๊กกุ๊ก น่ารักมากเลย น้องไก่กุ๊กกุ๊กนะคะ เป็นโดนัทพันเดลิงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ โอเคทุกคนชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลย แก้วกาแฟจิ๋วนะคะ โอเคทุกคนไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะ พอดีว่าน้องน้องมีนมาที่บ้านนะ แล้วจะมาตรงนี้ ก็คือถ่ายคลิปอยู่นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลย เป็นแก้วกาแฟเหมือนกันนะคะตำหนิก็จะเป็นตามนี้เลย
พ่อถังขยะด้วย
นะ ได้
เดี๋ยวน้องมันจะ
นะคะ
เดี๋ยวหนูเอาไปไว้
ก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะ
หนูทำอะไร
ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นสกุชี่ชิ้นแรกเลยนะคะ
กินข้าวก่อนมาลูกมา มากินข้าวก่อนเร็วๆหนูเอาอะไรเต็มเล่นเต็มห้องเลยไหม
นี่
มันเล่นถึงมันน่าจะโยนพวกมันนะ
โอ้โห โอ้โห
นี่นะคะ
อย่าโยนใส่หัวพี่ไม้นะหัวแตกนะลูก
ตำหนิคือแบบเยอะมากเลยนะทุกคน ตัวนี้
มากินข้าวมาลูกมากินข้าวก่อนเร็ว กินข้าวก่อน
โอเคทุกคนชิ้นสุดท้าย ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น snowman เห็นไหม <laughs> เป็น snowman นะคะ ก็จะมีความดำความอะไรเนาะตามกาลเวลานะคะ หมวกก็จะขาดแล้วนะทุกคน แต่ตัวนี้นิ่มสโลเหมือนกันเลย <laughs> นี่นะคะ ข้างล่างมันแบบเป็นแบบว่าสกุชี่ทากาวอะเป็นแบบ เอากาวผสมน้ำแล้วก็มาทาสกุชี่เลยอะไรแบบเนี้ยอืม ก็จะให้ feeling นั้น แต่ว่าด้วยความเป็นเนื้อสกุชี่เนาะก็จะแบบไม่แข็งอะเออ เออฮะ ก็ยังแบบบีบได้นะคะ ชอบมากเลยเนาะตัวนี้ งั้นเดี๋ยวไปดูของเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะ ไปเลย ฟิว โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมาเล่นดินเบาให้ดูนะคะ เล่นเป็นสี น้ำตาลแล้วกัน อ่ะ เล่นเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ <laughs> เพราะว่าเวลาเหลือเฟืออ่า นี่เป็นสีน้ำตาลที่น้องมีนแบบตั้งใจผสมเอาไว้เนาะ มันจะแข็งๆหน่อยนะคะ
ทั้งที่เบิร์ตเพิ่งเสียชีวิตไป ธีรยุทธ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะหรือเจ้าทีก็เลยโมโหแทงเพื่อนที่ตายวงจรปิดฮะเปิดคู่ขนานกันขึ้นมา ธีรยุทธ์ก็เลยเดินไปยิงน้องยุในโรงงานนึกภาพออกใช่ไหมฮะ พูดง่ายๆก็คือ อาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าสำหรับธีรยุทธ์เพราะรู้สึกว่าเบิร์ตตายไปทำไมน้องยุถึงไปสนิทกับยุ่น ล่าสุดครับพอเราเดินทางไปถึงโรงงานดังกล่าวนะครับผู้ชมฮะเราไปเจอกับคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นสี น้ำตาลนะคะ ใครเคยเล่นดินเบาบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ชึบ ก็ถ้าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บคะแนนเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แล้วก็ใกล้สอบแล้วด้วย สอบขึ้นชั้นใหม่ ใครก็ใครใกล้สอบแล้วบ้าง หรือว่าใครสอบแล้วบ้าง ใครปิดเทอมแล้วบ้างนะคะ บอกคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ทุกคนอยาก คืออยากจะบอกว่าตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วห้าคนนะ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเราด้วยนะ ชื่อว่า My Channel นะคะ ไปติดตามกันได้เนาะ
เขาไปรู้ว่าเขาไปรู้ว่า
อย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะ
เอ่อยูเนี่ยมี
เป็นช่องน้องเราเองเนาะ
มี มีสัมพันธ์กับคนอื่นเนี้ยมามาก่อนเบิร์ดอีกซึ่งซึ่งมัน
โอ้ย
ไอ้ตรงเนี้ยทำให้
กล้องตก
เหมือน เหมือนเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ อ่าไม่ถูกนะเข้ามาเคลียร์กันเออควรจะ ควรจะเห็นผลกับพ่อกับแม่บ้างอะไรอย่างนี้แค่นี้เองก็คือพี่ๆเขา เอ่อความตั้งใจเขามีแค่นี้เท่าที่ผมเห็นนะนะก็คือ
เราจะ
ก็เจอยุก่อน พอเจอยุปุ๊บ แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยก็เดินออกมา ก็เดินออกมาปั๊บมันก็ถามว่าเฮ้ย คนมีคนนึงอ่ะเขาบอกกูมาว่ามึงอะ คบกันก่อนหน้าที่นั้นอีกผมไม่รู้ผมผมไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ยุก็เข้ามาขวางว่าพี่ผมเป็นเพื่อนกันแค่นี้ครับพี่
ก็ถ้างั้นคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะก็จะแค่นี้นะคะเออเดี๋ยว
ครั้ง
รีวิวกล้วยหน่อยดีกว่า
หลายครั้งแล้วที่ ที่มันทำให้เกิดอารมณ์
กล้วยนะคะ
ซึ่งผู้ชาย
นี่เลย
ซึ่งผู้ชายที่วิ่งออกมาคือ
เป็นกล้วยสีม่วงอมน้ำเงินเนาะ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ
ในความคิดผมนะมันมันก็
อันนี้เป็นด้านใน ด้านในก็จะมี
แสบอยู่ก็ตอนนี้สี่
ว่างเปล่า <laughs> นี่ค่ะมีลายเส้นด้วยนะ
คุณผู้ชมฮะคือถ้าฟังจากน้องของคุณเบิร์ตเนี่ยนะฮะเขาเล่าไว้เนี่ยก็คือว่าตอนที่ในวงจรปิดเนี่ยเหมือนกับ
อยู่ไหนเอ่ย ลายเส้นอยู่ตรงนี้
ทางด้านธีรยุทธ์พยายามถามน้องยุด้วยว่าเฮ้ยสนิทกับยุ่นมาก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะมารู้จักกับเพื่อนผมก็คือเบิร์ต
นี่นะคะ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับน้องยุพยายามจะกันยุ่นเอาไว้มันก็เลยทำให้ธีรยุทธ์โมโหแล้วก็ยิง
เห็นไหม ปีสองพันสิบแปด เห็นไหม
คือพูดง่ายมือปืนเนี่ยถ้ากลับไปที่ผังเนี่ยนะฮะมือปืนเนี่ยน่าจะ
อืม
ใช้คำว่ายังไงดีฮะหวงเพื่อนที่ตายไปแล้วก็คือคุณเบิร์ตแล้วก็ไม่อยากให้เมียของเบิร์ตก็คือน้องยุไปสนิทกับคนอื่น
นี่นะคะ สิบแปดเนาะสองพันสิบแปดโอเค
ธีรยุทธ์ก็เลยมายิงฮะ แล้วกลายเป็นว่าครอบครัวของเบิร์ตก็เชื่อว่าธีรยุทธ์โดนสิง
ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากเนาะก็อาจจะจบเพียงเท่านี้นะคะ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องงงๆว่าเฮ้ยยิงคนแล้วทำไมโดนสิง
อาจจะจบเพียงเท่านี้เนาะ คงไม่มีอะไรมาก <laughs> เออก็สำหรับคลิปนี้ถ้างั้นไปก่อนนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเราไปเจอแม่ของคุณเบิร์ตด้วย แม่ของคุณเบิร์ตก็บอกว่าไม่อยากจะเอาผิดธีรยุทธ์ที่มายิงน้องยุซึ่งเป็นสะใภ้
บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
เห็นไหมฮะ
ขอบคุณที่ติดตามเนาะ
ถามบอกว่าแม่ทำไมไม่เอาผิดล่ะก็เขาก็มีสะใภ้
บ๊ายบาย